ตามมาเชียร์ดาวพระศุกร์นะครับ แฟนมวยบนล็อกนี่ตะโกนกันแล้วนะครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เสียงเชียร์นี้จะได้ยินต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
<laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงสวรรค์ของนักมวยแหละครับ เสียงเชียร์ เคยพลิกล็อก มโหฬารมาแล้วเหมือนกันนะครับ กับการชกในศึก PETCHYINDEE ดูคู่นี้นี่แม่รูปร่าง พอๆเลยครับ อาจจะดูย่อๆลงมาหน่อยครับทางด้านยอดธงชัย
ยอดธงชัยนี่ได้สภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นเลยครับแล้วก็ฟอร์มหลังๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับโดยเฉพาะสองฟอร์มหลังนั้นชนะคะแนนหนึ่งชนะน็อกหนึ่งมาดูดาวพระศุกร์นี่จอมเก๋าอยู่แล้วแหละครับ กระดูกมวยนี้แข็งโป๊กเลยครับอยู่ที่ร่างกายการยืนระยะเท่านั้นแหละครับ
อืม ยังไม่ทันชกอะครับ เสียงนี่มาตั้งแต่เปิดตัวแล้วครับ ดาวพระชูก ดาวพระชูกครับ เอาเตะขวาไปครับ
<laughs>
<laughs> เออ ไม่มียอดธงชัยบ้างเหรอ อ่ะ
เซียนมวยบอกนะดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์ <laughs> พี่ๆเซียนมวยก็พูดไปด้วยครับ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ คู่ปิดท้ายนี่แหมกระพริบตาไม่ได้ครับ ถีบไว้ก่อนครับ ซ้ายยาวๆ ซ้ายหน้าของ ยอดธงชัยครับ หมอนี่อาวุธหนักแรงนะครับ ยอดธงชัยรายเนี่ยครับ
ก็กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเลยแหละครับ ชนะเพชรบุญช่วยล่าสุดเนี่ยมาน็อกก้องพนัส ส่วนดาวพระศุกร์นี่ ฝีมือครับ ชนะโอเล่อึ่งอุบลแล้วก็มาแพ้สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำ เดี๋ยวมาดูว่า สภาพร่างกายของดาวพระศุกร์จะเป็นตัวแปรในไฟต์นี้หรือเปล่าครับ เพราะว่า ในเรื่องของอาวุธในเรื่องของความเก๋าเนี่ยแน่นอนครับเหนือกว่าอยู่แล้ว ยกแรกก็อดทนกันนิดครับแม่แข้งซ้ายครับ โอ้จังหวะที่ หลุดกันนิดเดียวครับดาวพระศุกร์ลงโทษด้วยแข้งซ้ายทันที เอาครับค่อยๆเดินเกมของตัวเองครับ ดูรูปร่างดูร่างกายของทั้งคู่นี่เปรี้ยเลยครับไฟต์นี้ โอ้แข้งซ้ายใหม่แล้วครับ ยอดธงชัยนี่ถ้าไป ใส่อารมณ์หรือว่าโมโหนี่อาจจะหลงเหลี่ยมแข้งดาวพระศุกร์ได้นะครับ ต้องค่อยๆต่อยในเกมของตัวเองไปก่อนในช่วง ยกแรก นี่ครับแม่ขวายาวๆไปครับ ดาวพระศุกร์ เป็นมวยที่ออกแข้งได้เร็วนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ครับช่วง ท้ายๆของยกแรก
ยกแรกก็ยังไม่ ได้มีอะไรสิ้นเปลืองกันเยอะนะครับ พยายามเนี่ยครับ เน้นๆครับ กระโจนเข้าไปจะต่อยหมัดเลยครับ แต่ว่ายอดธงชัยก็พยายามเนี่ยครับ แข้งซ้ายหน้าครับ ดีดสกัดเอาไว้ก่อนครับ พักแป๊บเดียวนะครับ
ของคู่เอกใน ช่วงที่สองนะครับรายการมวยมันสนั่นเมือง ยกนี้นี่น่าจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วครับแม่โอ้โดนครับ โอ้โห ขว้างจากนารายครับหรือว่า spinning back fist ครับ เต็มหน้าดาวพระศุกร์เลยครับเรียบร้อยโอ้โห โอ้เหลือเชื่อครับ
คือหลบ
โอ้จังหวะหลุดไปแล้วด้วย
เอาอะไปล้มทับอีก <laughs> โอ้ยทำเขาน็อกแล้วพ่อเอ้ยไปล้มทับเขาอีก
โอ้โห แม่
แม่แซวเล่นนะไม่เห็นนะ เขาสาดหลบได้หลายชั้นแล้วนะกระทอกแรกไม่โดนกระทอกที่สองไม่โดนมากระทอกที่สามและกระทอกที่สี่ผู้ชาย
โอ้โหนี่แหละครับ ความอันตรายของแม่ไม้มวยไทยครับโอ้โดนเต็มหน้าเลยนะครับดาวพระศุกร์ หลับเลยครับ เอาละครับแม่ได้สติคืนมาแล้ว โอ้โหกำลังฝีมือกันอยู่ดีๆครับ แล้วก็ลูกไม่คาดคิดจริงๆครับของยอดธงชัยเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อย
คนทำก็คงไม่ได้คาดคิดหรอก เนี่ย จังหวะก่อนหน้านี้หลุดมาแล้วเนาะ
เออ นี่ครับโอ้โหดูครับ แหมเป็นกึ่งกึ่งศอกกลับแต่ว่าโดนหมัดนะครับ โดนเป็นหมัดหลังเนี่ยครับโอ้โห แม่ ดูครับสะใจครับเจ้าตัว
เตะก็ไม่โดนต่อยก็ไม่โดนวิ่งเข้ามาสุดท้ายครับ เหวี่ยงหมัดกลับหลังเรียบร้อยครับนี่คือทั้งหมดนะครับของทีมงาน PETCHYINDEE ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ